มื้อนี้กะมีข่าวดีมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะจ้า มื้อนี้นะ คือแบบว่าเป็นความภาคภูมิใจแฮง แล้วก็แบบว่าดีใจแฮงเนาะ แล้วก็ถือว่ารอคอยมานี่กะโดนเติบอยู่เนาะจ้า กะมะนาวก็สิมาเว้าว่ามะนาวน่ะกว่าสิได้นี่มาเนี่ย เฮ็ดยูทูบมานี่จักเดือน หรือว่าฮอดปีอยู่บ่เนาะพี่น้อง จั่งได้พินมา แล้วก็ขั้นตอนในการขอพินนี่ยุ่งยากหรือว่าแบบใช้เวลาโดนส่ำใดเนาะพี่น้อง สำหรับมะนาวนะ เพราะว่าบางคนก็ใช้เวลาบ่โดน บางคนก็ใช้เวลาโดนแฮงเนาะจ้า ขอพินนะ บางคนก็อาจสิขอแบบพินบ่ได้เลยเนาะ ใช้เวลาโดนแฮง ลำบากแฮงในการขอพินเนาะ มะนาวก็สิมาเว้าแล้วก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง FC ฟังทุกผู้ทุกคนเลยเนาะจ้า ก็คือว่ามะนาวดีใจแฮงๆ เลยจ้า มื้อนี้กะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเลยเนาะจ้า แล้วก็อยากสิขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจ เบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณา บ่ข้ามโฆษณามะนาวเนาะ กะขอขอบคุณหลายๆ เนาะจ้า ทุกผู้ทุกคนเลย คือแบบบ่มี FC หรือว่าแบบบ่ได้อัน FC ก็คือสิบ่มีมื้อนี้ สิบ่มีวันนี้มาฮอดเนาะ กะลำพังมะนาวเฮ็ดคลิปคนเดียวกะแบบบ่ปานใดดอกเนาะพี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่สนับสนุน บ่เป็นกำลังใจให้มะนาว มะนาวก็คือสิบ่ได้มื้อนี้ คือสิบ่มีมื้อนี้วันนี้เนาะ แบบว่ามะนาวกะดีใจแฮง แล้วกะภูมิใจแฮงเนาะ แต่ว่ามะนาวก็บ่ได้เก่งดอกเนาะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมะนาวก็บ่ได้เก่งดอก แต่เพียงแต่ว่ามะนาวก็แบบมือใหม่เนาะ มะนาวก็แบบค่อยๆ เฮ็ดไป เพราะว่าใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียว ใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียว เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดงานไปนำ เพราะว่างานประจำมะนาวเนาะ มะนาวก็เฮ็ดงานไปนำ เวลาก็สิบ่ค่อยมีเนาะ บางทีก็สิลงคลิปแหน่ บางทีก็อาจสิบ่ได้ลงคลิป เพราะว่าถ้าว่างๆ เพราะว่ามะนาวเฮ็ดงาน มะนาวก็บ่ได้มีวันหยุดเนาะ ถ้าว่าว่างๆ มะนาวก็สิขอเจ้านายเพิ่นไปหั้นไปนี่เนาะ พอได้เฮ็ดคลิป แล้วก็มะนาวก็อยู่คนเดียวเนาะ ช่วงนี้ก็คือแบบน้องสาวก็บ่ได้อยู่ ก็แฮงสิบ่มีเวลา บางทีก็บ่ได้ลงคลิป พ่อแม่พี่น้อง FC ก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้มะนาวคือเก่าแหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามะนาวก็สิพยายามพัฒนาหรือว่าเฮ็ดคลิปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ ตอนนี้ก็มือใหม่อยู่ ยังเฮ็ดยังบ่ทันเก่ง เฮ็ดยังบ่ทันเป็นเนาะ ก็สิแบบ บ่ค่อยน่าเบิ่งปานใดหั้นนะพี่น้อง แต่ก็สิพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่เนาะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเลยจ้า ดีใจแฮงเลยจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เพราะว่าได้ก่อตั้งหรือว่าได้สร้างขึ้นมาแบบสำเร็จเรียบร้อยแล้ว กะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะ กะสิมีแบบ คือมะนาวนี่เฮ็ดช่องเองทุกอย่างเลย เฮ็ดช่องเองทุกอย่างเลยเนาะจ้า ลงคลิป ตัดต่อคลิป แล้วกะอัดคลิป เฮ็ดเองเบิดเลยทุกอย่างเลยเนาะจ้า และบัดทีนี้ก็คือแบบ โอ้ กว่าสิผ่านกะ 3 เดือน 3 เดือน มะนาวเฮ็ดคลิป 3 เดือน 3 เดือนกว่าๆ มะนาวผ่านกฎ มะนาวเฮ็ดคลิป 3 เดือนกว่าๆ นี่ มะนาวผ่านกฎ พอมะนาวผ่านกฎแล้ว 3 เดือนกว่าๆ เนาะ ผ่านกฎแล้วกะสิมีอันช่องสาวหยังเกาะ สาวโอเอ โอเอสาวลาวเนาะจ้ะ เพิ่นกะสิพายืนยันตัวตน แล้วกะ เพราะว่ามะนาวเฮ็ดพวกยืนยันตัวตน หรือว่าขอผอกขอพินนี่ มะนาวเฮ็ดบ่เป็นเลยเนาะ มะนาวก็มีหน้าที่แค่ลงคลิป ตัดต่อคลิป เฮ็ดคลิปเอง อัดคลิปเองเนาะ แต่ว่าคนที่เพิ่นพายืนยันคลิป พายืนยันตัวตน ขอพินนะ คือกรอกพินนะ คือสาวโอเอ ช่องเพิ่นกะช่องสาวโอเอ โอเอสาวลาวนี่แหละจ้ะ ช่องเพิ่นน่ะ ช่องอันโอเอสาวลาวเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นคนพายืนยัน พาขอพินเนาะ มะนาวเฮ็ดบ่เป็นเลย มะนาวมีหน้าที่เฮ็ดเป็นแค่ลงคลิป ตัดต่อคลิป แค่นี้กะยากแล้วสำหรับมะนาวเนาะจ้ะ ก็คือ 3 เดือนนี่ผ่านกฎ 3 เดือนกว่าๆ นี่ผ่านกฎ พอผ่านกฎแล้วกะยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนแล้วกะถ้าเหรียญฮอด 10 เหรียญกะจั่งขอพินเนาะ ยากแฮงๆ พี่น้องเอ้ย ขอพินสำหรับมะนาวเด้ บางคนกะง่าย บางคนกะยาก ขอพินเนาะ บางคนกะ 3 ทิดได้ บางคนขอไปรอบเดียวได้ บางคนก็ขอไปสองรอบ บางคนก็ขอไปสามรอบจั่งสิได้เนาะ คือของมะนาวนี่ยากแฮง มะนาวว่า มะนาวผ่านกฎนี่ สำหรับคนอื่นนี่ผ่านกฎนี่เป็นปี หรือว่าเป็นแบบเป็นปี 2 ปียังผ่านเนาะ แต่ว่ามะนาวคือแบบ 3 เดือนนี่ผ่านกฎง่ายอยู่ ผ่านกฎสำหรับมะนาวนะ ผ่านกฎนี่ง่ายอยู่ เพียงแต่ว่ามายากตอนขอพินน่ะ ขอไปรอบหนึ่งใส่ที่อยู่บ่อนมะนาวอยู่นี่เนาะ รอบหนึ่งนี่บ่ได้ รอบสองก็บ่ได้อีก กะท้อเลยจ้ะ ขอไปสองรอบแล้วยังบ่ได้อยู่ ก็เลยท้อว่าสิเฮ็ดแนวใดน้อ สิได้อยู่บ่เนาะ ก็เลยว่า คิดกันปรึกษากันกับสาวโอเอเนาะ ก็เลยว่า ລອງປ່ຽນທີ່ຢູ່ລອງເບິ່ງ ເພື່ອບາງເທື່ອອາດຊິເປັນນຳທີ່ຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າບ່ອນມະນາວນະ ຄືແບບບ່ອນຮັບໄປສະນີນະ ມີຫຼາຍບ່ອນເນາະ ຢູ່ຫໍພັກແດ່ ຢູ່ຮ້ານຄ້າແດ່ ຢູ່ອູ່ແດ່ເນາະຈ້າ ມີຫຼາຍບ່ອນເລີຍ ບ່ອນລົງໄປສະນີນະ ກໍເລີຍແບບຢ້ານວ່າແບບມັນຕົກຫຼົ່ນນະ ກໍເລີຍວ່າປ່ຽນທີ່ຢູ່ ອັນນີ້ ປ່ຽນທີ່ຢູ່ໄປໃສ່ທີ່ຢູ່ອັນຂອງຍາດເນາະ ເພິ່ນຢູ່ລາດພ້າວພຸ້ນເນາະຈ້າ ກໍເລີຍເອົາທີ່ຢູ່ຂອງເພິ່ນໃສ່ ບາດນີ້ກະຄົບເດືອນແລ້ວຍັງບໍ່ມາອີກເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ຄົບເດືອນກໍຍັງບໍ່ມາອີກ ກໍແຮ່ງທໍ້ໄປໜັກລົງອີກ ທໍ້ລົງກວ່າເກົ່າອີກ ບັດທີນີ້ກໍເລີຍແບບທໍ້ລົງໄປກວ່າເກົ່າແຫຼະ ບໍ່ຈັກແນວຊິເຮັດແລ້ວບາດນີ້ ກໍເລີຍວ່າຄຸຍກັບອັນສາວເອອີກລອບໜຶ່ງວ່າຊິເອົາແນວໃດ ກໍເລີຍວ່າຊິຢືນຢັນຕົວຕົນດ້ວຍແບບໃຊ້ບັດປະຈຳໂຕເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຄຸຍກັນວ່ານັດກັນວ່າມື້ວັນຈັນ ມື້ວັນຈັນຊິອັນເລີ່ມໃໝ່ບາດນີ້ ຊິໃຊ້ວິທີໃໝ່ບາດນີ້ໃນການຢືນຢັນຕົວຕົນເນາະ ເພາະວ່າຂໍພິນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ສາມລອບແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້. ພໍວ່ານັດກັນວັນຈັນ ພັດວ່າວັນເສົາ ວັນເສົາຕອນເຊົ້ານະ ອັນຍາດຢູ່ລາດພ້າວທີ່ເອົາທີ່ຢູ່ເພິ່ນໃສ່ເນາະ ເພິ່ນໂທສົ່ງພິນມາໃຫ້ເບິ່ງບາດນີ້ ເພິ່ນສົ່ງພິນມາໃຫ້ເບິ່ງວ່າໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນວ່າແນວນີ້ແຫຼະ. ມະນາວກໍເຊົາ ມະນາວກໍດີໃຈແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ໂອ້ຍເນາະ ວ່າໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ ກໍມີແຮງຂຶ້ນມາແລ້ວບາດນີ້ ວ່າໄດ້ພິນແລ້ວເນາະ ກໍເບິ່ງໃນຊອງຈົດໝາຍພິນນີ້ ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາ ມັນແມ່ນບໍ່ ກໍຍັງບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເປັນຂອງເຈົ້າຂອງຢູ່ນະຈ້າ ກໍບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເປັນຂອງເຈົ້າຂອງ ກໍເບິ່ງ ກໍບໍ່ເຫັນວ່າຊິບອກຊື່ ເພາະວ່າເປັນພາສາອັງກິດເນາະຈ້າ ມັນເປັນພາສາອັງກິດແບບນີ້ ຊິເປັນພາສາອັງກິດແຫຼະ ອ່ານບໍ່ອອກ ບາດນີ້ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາ ແມ່ນບໍ່ ກໍຍັງບໍ່ໝັ້ນໃຈຢູ່ເນາະຈ້າ ບໍ່ຢາກດີໃຈເກີຫັ້ນນະ ກໍເລີຍແບບເບິ່ງໃຫ້ມັນແນ່ໃຈວ່າແມ່ນຂອງເຮົາແທ້ບໍ່ເນາະ ກໍເລີຍວ່າເບິ່ງໄປເບິ່ງມາກໍມາເຫັນອັນຊື່ເປັນພາສາອັງກິດຕາມບັດປະຈຳໂຕເນາະ ຊື່ເປັນພາສາອັງກິດ ເປັນຕາມບັດປະຈຳໂຕຂອງມະນາວເນາະ ມາເຫັນກໍເລີຍວ່າໝັ້ນໃຈເລີຍວ່າບາດນີ້ວ່າເປັນຂອງມະນາວເນາະ ມະນາວກໍເລີຍວ່າໝັ້ນໃຈແລ້ວວ່າເປັນຂອງມະນາວ ກໍເລີຍວ່າ ເອີ ດີໃຈແຮງເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ກວ່າແບບຊິໄດ້ມາ ຍາກລຳບາກແຮງເລີຍ ແບບຕອນນີ້ກໍມະນາວກໍຄືວ່າຜ່ານກົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແລ້ວເນາະ ກໍຢາກຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ມະນາວແດ່ເດີຈ້າ ຝາກເບິ່ງຄລິບເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ມະນາວແດ່ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ມະນາວຊິພະຍາຍາມເຮັດຄລິບໃຫ້ດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆເນາະຈ້າ ຊິພະຍາຍາມພັດທະນາຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ຖ້າມະນາວບໍ່ມີເວລາລົງຄລິບກະຢ່າລືມມະນາວເດີ ມະນາວກໍຊິພະຍາຍາມຫາເວລາລົງຄລິບໃຫ້ໄດ້ ເພາະວ່າຍາມເລີກງານຫຼືວ່ານີ້ ມະນາວກໍຊິຫາຄລິບລົງຫັ້ນນະ.
ແບບຍາມມື້ແລງເລີກວຽກເລີກງານເນາະ ວ່າງໆງານ ມະນາວກໍຊິຫາຄລິບລົງໄປຫັ້ນໄປນີ້ເນາະຈ້າ. ກາງເວັນກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປ ຊິໄປຕອນກາງຄືນເອົາ ເພາະວ່າກາງຄືນເຮົາແບບເຮົາແລ້ວງານແລ້ວນະ ຂໍເຈົ້ານາຍໄປໄດ້ເນາະຈ້າ. ມະນາວກໍຊິພະຍາຍາມເຮັດຄລິບລົງ ມະນາວກໍເກັບຫຼຽນໄປເລື້ອຍໆເນາະຈ້າ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ຖ້າວ່າຫຼຽນເພິ່ນຄົບແລ້ວ ເພິ່ນກໍຊິໂອນໃຫ້. ມະນາວກະດີໃຈແຮງເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເພື່ອຊິໄດ້ມານີ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. ບາງຄົນເພິ່ນເຮັດປີສອງປີເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ຜ່ານເນາະ ແລະແບບມະນາວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມະນາວຜ່ານໄດ້ແນວໃດນະ. ມະນາວກໍວ່າຄລິບມະນາວບໍ່ໄດ້ເຖິງຂະໜາດວ່າຊິດີມາກມາຍເນາະ ເພາະວ່າມະນາວກໍມືໃໝ່ ເຮັດຫຍັງກໍຍັງບໍ່ທັນລະຄ່ອຍເປັນ ຕັດຄລິບຕັດຫຍັງກໍບໍ່ຄ່ອຍເປັນເລີຍເນາະຈ້າ. ແບບໄປຍ້ອນເບິ່ງຄລິບມະນາວເນາະ ທີ່ມະນາວເຮັດຜ່ານໆມາ ຕັ້ງແຕ່ຄລິບແລກເລີຍ ຄລິບແລກ ຄລິບທີ 1 ຄລິບທີ 2 ທີ 3 ມານີ້ ອູ້ ແຍ່ແຮງເລີຍຈ້າພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄ່ອຍເປັນຕາເບິ່ງປານໃດເນາະ. ແລ້ວກໍຫຼັງໆມາກໍຄ່ອຍໆດີຂຶ້ນ ດີຂຶ້ນ ດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆຢູ່ເນາະຈ້າ. ເພາະວ່າມະນາວກໍແບບພະຍາຍາມແບບເຮັດພັດທະນາແບບດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆຢູ່ ແຕ່ກະຍັງບໍ່ເຖິງຂະໜາດວ່າດີພຽງພໍນະ. ມະນາວກໍພະຍາຍາມເຂົ້າໄປຫາຄວາມຮູ້ໃນອັນຢູທູບຄືກັນເນາະ ມະນາວກໍຊິໄປພິມເບິ່ງວິທີເຮັດນີ້ນີ້ນັ້ນ ວິທີນູ້ນນີ້ນັ້ນ ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງຊ່ອງເພິ່ນ ຜູ້ເພິ່ນເຮັດຊ່ອງແບບແຂງແລ້ວ ຫຼືວ່າໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ ພວກແບບເພິ່ນແບບມີສີມືມາຫຼາຍແລ້ວ ມະນາວກໍຊິພະຍາຍາມເຂົ້າໄປເບິ່ງເພິ່ນ ແລ້ວກໍເກັບກ່ຽວຂໍ້ມູນ ເອົາຄວາມຮູ້ມາພັດທະນາອັນໃນຄລິບຂອງມະນາວເອງເນາະ. ກະຖືວ່າເສັດສົມບູນລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະຈ້າ ສຳລັບການແບບຢືນຢັນຕົວຕົນ ຫຼືວ່າຜ່ານກົດຜ່ານອີ່ຫຍັງທຸກຢ່າງແລ້ວນະ ກໍຖືວ່າລຽບຮ້ອຍເບິດທຸກຢ່າງແລ້ວ ລໍຖ້າແຕ່ເງິນຄົບ ແລ້ວກະຢູທູບເພິ່ນກໍຊິໂອນໃຫ້ເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍຍັງອີກດົນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ກວ່າເງິນຊິພໍຈຳນວນທີ່ກຳນົດທີ່ເພິ່ນຊິໂອນໃຫ້ເນາະ. ກໍຢາກຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຊ່ອຍສະໜັບສະໜູນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ມະນາວແດ່ເດີຈ້າ. ເບິ່ງຄລິບເບິ່ງໂຄສະນາ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຄອມເມັນໃຫ້ມະນາວແດ່ເດີຈ້າ. ຂໍຝາກເນື້ອຝາກຕົວນຳ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເລີຍຈ້າ ທີ່ເລື່ອນຜ່ານກະ ທີ່ເຫັນກະຢ່າເລື່ອນຜ່ານເດີຈ້າ. ຝາກກົດເຂົ້າມາເບິ່ງແດ່ເດີຈ້າ ຢ່າຊິເລື່ອນຜ່ານມະນາວເດີຈ້າເດີ. ກະຊິມາເວົ້າມາເລົ່າປະສົບການໃຫ້ຟັງສ່ຳນີ້ເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ກະຊິຂໍກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະຈ້າ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ກະລາເດີຈ້າ ບາຍບາຍເດີຈ້າ.